ขอให้มีแรงขอกำลังใจ
ภาพความช่วยเหลือของทีมกู้ภัยที่ให้ชมในวันนี้มาจากเฟซบุ๊กจักรกฤษณ์แต่งตั้งเป็นการช่วยเหลือทารกและมารดาออกมาจากบ้านซึ่งถูกน้ำท่วมขังที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จากเธอได้ไหมสักนิด ก็ยังดี ไม่ต้องการอะไรมากกว่านี้ เล ย ขอแค่ข้อความไม่ต้องมากมายแค่พอแลงได้บอกว่าคิดถึงกันมันอาจจะเป็นแค่คำสั้นๆแต่คือกำลังใจ
คุณพ่อประคองลูกส่งให้กับทีมกู้ภัยเป็นภาพที่ประทับใจมากๆ
มันอาจจะเป็นแค่คำสั้นๆแต่คือกำลังใจ
เมื่อช่วยเหลือลูกชายแล้ว ต่อมาก็นำคุณแม่ลงมาจากหลังคาให้มาอยู่กับลูกเพื่อที่จะอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัย ขอบคุณ เฟซบุ๊ก จักรกฤษณ์แต่งตั้งสำหรับการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณ